ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องเซอร์ไพรส์คุณไม่สามารถคาดเดาได้ฉันคิดกับตัวเอง เย็นวันนั้นนั่งอยู่ในห้องโรงแรมเล็กๆ คนเดียวกับแกรี่สามีของฉัน โลแกน ที่ต้องไปอยู่อีกเมืองเป็นเวลาหลายเดือนทำให้ฉันรู้สึกตึงเครียด ฉันคิดถึงเขาแน่นอน แต่ไม่ใช่แค่เขาไม่อยู่ มันคือการละเลยความไม่สนใจของเขาที่เป็นปัญหาจริงๆ คืนที่เหงากำลังกัดกินจิตใจของฉัน แต่ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าการชวนแกร่ลูกเลี้ยงของฉัน ให้พาฉันไปหาพ่อของเขาจะจบลงด้วยการที่เราต้องติดอยู่ในห้องโรงแรมด้วยกัน ห้องโรงแรมเล็กๆ ที่มีเตียงแค่เตียงเดียว ฉันไม่รู้เลยว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ให้ฉันเล่าทุกอย่างตั้งแต่ต้นทุกๆ รายละเอียด เชื่อฉันสิตอนจบของเรื่องนี้จะตื่นเต้นกว่าที่คุณคาดไว้มาก เช้าวันนั้นขณะที่ฉันกำลังออกจากบ้าน ฉันมองเห็นตัวเองในกระจกอย่างรวดเร็ว ฉันตึงเครียดใช่แต่ฉันยังดูดีอยู่ ถึงแม้โลแกนจะทิ้งให้ฉันรู้สึกโดดเดี่ยว ฉันยังรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์ยังรู้สึกมีชีวิต แต่ถึงอย่างนั้นความรู้สึกเหล่านี้ก็ไม่เพียงพออีกต่อไป มันไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกเติมเต็ม ในครัวแกรี่กำลังกินอาหารเช้าเสร็จ เมื่อฉันตะโกนเรียกเขาจากด้านหลัง แกเริ่มเรียนมหาลัยปลายซัมเมอร์นี้แล้วฉันรู้ แต่แกต้องฝึกขับรถให้ดีกว่านี้มาเลยพาฉันไปหาพ่อแก เขามองมาที่ฉันพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่เขาใช้ประจำ แกรี่เป็นเด็กน่ารักมีด้านที่ตลกแปลกๆ แต่บางครั้งก็เป็นตัวแสบได้เหมือนกัน ตกลงแม่เลี้ยงเขาพูดแซวๆแต่มีข้อแม้นะ บอกพ่อให้ซื้อรถดีๆ ให้ฉันหน่อยสำหรับซัมเมอร์นี้ เดี๋ยวคุยกันฉันตอบห้วนๆรีบเร่งเขา ในใจฉันคิดแค่ว่าขอให้ทริปนี้จบเร็วๆ แต่ฉันไม่รู้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้ จะไม่เป็นอย่างที่คิด เราขับรถมาได้ประมาณ2 ชั่วโมง ฉันนั่งอยู่เบาะหลังเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อย ขณะที่แกรฮัมเพลงจากวิทยุ โยนมุกตลกโง่ๆออกมาเป็นระยะ ซึ่งทำให้แค่เขาคนเดียวหัวเราะ แล้วจู่ๆรถก็ส่งเสียงแปลกๆ มีเสียงฟู่แล้วก็ดับไปเลย เกิดอะไรขึ้น ฉันถามพยายามไม่ให้ดูตื่นตระหนกเกินไป รถน่าจะพังแกรี่บ่นพลางจอดรถชิดข้างทางดูหงุดหงิดชัดเจน เราติดอยู่ในที่ที่ห่างไกล สัญญาณโทรศัพท์แทบไม่มี และไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย เราใช้เวลา2 ชั่วโมงในการถกเถียง โทรหาช่างทุกคนที่หาได้และพยายามซ่อมรถ สุดท้ายเราต้องยอมรับความจริง ทางเลือกเดียวคือต้องค้างคืนที่โมเทลที่ใกล้ที่สุด ที่หน้าเคาน์เตอร์โมเทลขณะที่แกรี่คุยกับพนักงาน ฉันยืนอยู่ข้างหลังรู้สึกหงุดหงิดสุดๆ ถ้าโลแกนรู้เรื่องนี้เขาคงโมโหมากฉันคิด แต่แปลกที่ในตอนนั้นฉันรู้สึกว่ามันไม่สำคัญเท่าไหร่ ลึกๆแล้วฉันรู้ว่าคืนนี้จะเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ก่อนที่เรื่องนี้จะยิ่งบ้าคลั่งกว่านี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของฉันและเปิดแจ้งเตือน เชื่อฉันคุณจะไม่อยากพลาดเรื่องที่เหลือ ตอนจบของเรื่องนี้ฉันอยากเห็นการสนับสนุนของคุณ ในคอมเมนต์และกดไลค์ด้วยนะ เมื่อเราเปิดประตูห้องความคาดหวังของฉันพังทลาย ห้องเล็กมากแทบไม่มีที่ให้หมุนตัว เตียงเดียวโต๊ะข้างเตียงตัวเดียว ไฟบนเพดานสลัวสลัวทำให้ทุกอย่างดูโทรม เพดานรู้สึกต่ำแอร์แทบไม่เย็น หน้าต่างเล็กๆ มองออกไปเห็นแค่ลานจอดรถ นี่แหละฉันบ่นพลางผิดหวัง แกรี่เดินตามเข้ามาฮุรคาดหวังอะไรละโรงแรม5 ดาวเหรอ ผ่อนคลายหน่อยแม่เลี้ยงแค่คืนเดียว น้ำเสียงแซวๆกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์นั้น มันทำให้ฉันหงุดหงิดแต่ในขณะเดียวกัน มันก็จุดอะไรบางอย่างในตัวฉันที่อธิบายไม่ได้ และถึงฉันจะเกลียดที่ต้องยอมรับ การติดอยู่ในนี้กับแกรี่คืนนี้ มันไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้น แกรี่เดินตามเข้ามาฮุรคาดหวังอะไรละโรงแรม5 ดาวเหรอ แค่คืนเดียวผ่อนคลายหน่อยแม่เลี้ยง น้ำเสียงแซวๆกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ยิ่งทำให้ฉันหงุดหงิดแต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็ไม่ปฏิเสธว่าทัศนคติที่ไม่แคร์ของแกรี่ทำให้เกิดความตื่นเต้นบางอย่างในตัวฉัน ที่ฉันไม่เข้าใจเต็มที่ ร้อนตายแล้วฉันบ่นถูหลังคอ ฉันต้องอาบน้ำมิฉะนั้นฉันจะเป็นลมแน่ แน่นอนแม่เลี้ยงแกรี่พูดอย่างไม่ใส่ใจ ทิ้งตัวลงบนเตียงนอนหงาย นี่คืออาณาจักรของคาเมนทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ ฉันมองเขาแวบหนึ่งรูปร่างผอมแต่มีกล้าม ผสมกับความเป็นเด็กหนุ่มบนใบหน้าทำให้เขามีเสน่ห์แปลกๆ แต่ฉันรีบสะบัดความคิดนั้นออกจากหัว เขาเป็นลูกชายของโลแกนลูกเลี้ยงของฉัน ฉันเดินเข้าห้องน้ำปิดประตู จ้องมองตัวเองในกระจก ผมติดผิวจากความร้อนแต่ฉันยังดูดี ยังมีประกายฉันเปิดฝักบัว ปล่อยให้สายน้ำไหลผ่านตัว หวังว่ามันจะชะล้างความรู้สึกที่ยุ่งเหยิงในใจ ฉันอายุ 47 แล้วฉันคิด แกรี่ไม่ใช่เด็กแล้วเขา 22 กำลังจะเริ่มเรียนมหาลัย และตอนนี้เราติดอยู่ในห้องโรงแรมเล็กๆ นี่ ความคิดนี้ทั้งทำให้ฉันรู้สึกไม่มั่นคงและตื่นเต้น โลแกนผุดขึ้นในใจ โลแกนฉันอยากเซอร์ไพรส์คุณ อยากมาเจอคุณอยากอยู่กับคุณ แต่ตอนนี้ฉันติดอยู่ในห้องนี้กับลูกชายคุณ และฉันไม่รู้ว่าควรรู้สึกยังไง ไอน้ำจากฝักบัวเต็มห้องน้ำเล็กๆ ความร้อนทำให้ร่างกายผ่อนคลาย แต่ใจฉันยังคงว้าวุ่น รอยยิ้มของแกรี่ความเป็นคนง่ายๆของเขา มันจุดอะไรบางอย่างในตัวฉัน ยืนอยู่ใต้สายน้ำฉันไม่รู้ว่าประกายนี้จะกลายเป็นอะไร แต่ฉันรู้ว่ามีบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป ต่อมาฉันตัดสินใจลงไปกินข้าวเย็นข้างล่าง เพื่อเคลียร์สมองสักหน่อย ฉันใส่ชุดเดรสเบาๆเหมาะกับอากาศร้อน และทำให้รู้สึกผ่อนคลายขึ้น ร้านอาหารของโรงแรมเรียบง่ายแต่อบอุ่น เหมาะกับสถานที่เล็กๆแบบนี้ ฉันสั่งอาหารเบาๆกับไวน์หนึ่งแก้ว หวังว่ามันจะช่วยให้ผ่อนคลาย พระอาทิตย์ตกไปแล้วไฟถนนนอกโรงแรมส่องแสงนวลๆ นั่งอยู่ตรงนั้นใจฉันยังคงวนกลับไปที่ห้องชั้นบน สงสัยว่าแกรี่กำลังทำอะไร คนที่กระตือรือร้นและเต็มไปด้วยพลังอย่างเขา คงไม่สนุกกับการต้องอยู่ในห้องแคบๆ แต่ทัศนคติที่ไม่แคร์ของเขา มันทำให้ฉันรู้สึกบ้าคลั่งในแบบที่อธิบายไม่ได้ เมื่อไวน์หมดฉันมองจานครั้งสุดท้าย แล้วเดินขึ้นไปข้างบนช้าๆ เมื่อถึงห้องทุกอย่างเงียบมาก ฉันเปิดประตูและภาพที่เห็นทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ แกรี่อาบน้ำเสร็จใส่แค่เสื้อคลุม นอนหลับอยู่บนเตียง เสื้อคลุมที่เปิดออกเผยให้เห็นร่างกายที่ผอมแต่ฟิต ผมเปียกตกลงมาบนหน้าผาก และมีรอยยิ้มจางๆบนริมฝีปากเหมือนกำลังฝัน หัวใจฉันเริ่มเต้นแรง มันเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันคาดว่าจะเจอ ฉันยืนนิ่งอยู่ที่ประตูไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ในใจฉันมีอารมณ์ผสมปนเป ฉันรู้สึกเขินแต่ก็ไม่อาจละสายตา คาเมนเธอทำอะไรอยู่นั่นลูกชายของโลแกน ฉันดูตัวเองในใจ แต่สายตาของฉันทรยศถูกดึงดูดไปที่เสื้อคลุมที่เลื่อนเปิดมากขึ้น สิ่งที่ฉันเห็นจุดความอบอุ่นในตัวฉัน ห้องเล็กๆนี้ยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลง ไม่มีเตียงอื่นต้องนอนข้างเขา หรือนอนบนเก้าอี้ทั้งคืน และในอากาศร้อนแบบนี้เก้าอี้ดูเป็นไปไม่ได้ ฉันเดินเข้ามาในห้องช้าๆ เสียงหายใจสม่ำเสมอของแกรี่เต็มห้อง ฉันสูดหายใจลึกพยายามมีสมาธิ แต่ความโกลาหลในใจทำให้คิดอะไรไม่เป็น ฉันต้องตั้งสติ ตกลงคาเมน ฉันพึมพำแค่คืนเดียวไม่มีอะไร ฉันเดินไปที่เตียงมองแกรี่ ใบหน้าที่ไร้เดียงสาของเขาทำให้ความคิดของฉันยิ่งซับซ้อน ฉันนั่งลงที่ขอบเตียง สงสัยว่าฉันจะผ่านคืนนี้ไปได้ยังไง กลางดึกเสียงเบาๆทำให้ฉันตื่น ฉันลืมตาแค่นิดเดียวสแกนห้อง เห็นแกรี่ขยับตัวบนเตียง เขาดูเหมือนหลับอยู่ครึ่งๆ มือลูบผมและเกาศีรษะเบาๆ ฉันพบว่าตัวเองกำลังมองเขา แต่ยังแกล้งทำเป็นง่วง ในใจฉันไม่ได้สงบเลย แล้วฉันรู้สึกได้สายตาของเขามองมาที่ฉัน หัวใจฉันเต้นแรงเขากำลังมองฉัน ฉันพยายามรักษาท่าทีง่วง แต่ข้างในฉันตื่นเต้น เขาคลายเชือกเสื้อคลุม เมื่อมันหลุดเปิดเผยร่างกายหนุ่มที่แข็งแรง การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อส่งความอบอุ่นแปลกๆผ่านตัวฉัน ฉันหยุดตัวเองไม่ได้ ในตอนนั้นฉันรู้สองอย่าง ฉันควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ และส่วนหนึ่งของฉันไม่อยากหยุด แกรี่หยิบกางเกงขาสั้นจากตู้ ขณะทำเขามองกลับมาที่ฉัน เหมือนพยายามดูว่าฉันตื่นหรือเปล่า สายตาของเขาทำให้ฉันยิ่งตื่นเต้น ฉันพยายามไม่ให้รู้ว่าฉันตื่น แต่ก็ปล่อยให้ช่วงเวลานั้นครอบงำ หลังจากใส่กางเกงเขาไม่กลับมาที่เตียง แต่ไปนั่งที่เก้าอี้มุมห้อง และเริ่มมองฉัน การถูกจ้องมองอย่างตั้งใจ ทั้งน่าตกใจและกระตุ้นอะไรบางอย่างในตัวฉัน ฉันหลับตาแกล้งหลับ แต่จะแกล้งได้นานแค่ไหน ในที่สุดฉันทนไม่ไหวแล้วลุกขึ้นนั่ง เมื่อสายตาของเราพบกัน ฉันทำให้แน่ใจว่าน้ำเสียงไม่สั่น แกทำให้ฉันตื่นเต้นมากแกรี่ คำพูดนั้นลอยอยู่ในอากาศ ในตอนนั้นฉันรู้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไป สายตาของแกรี่วูบไหวชั่วครู่ แล้วเขาสูดหายใจลึกและเริ่มพูด ผมไม่รู้คาเมนเขาพูด น้ำเสียงต่ำแต่หนักแน่น เราอยู่ใต้ชายคาเดียวกันมานาน ตั้งแต่พ่อไม่อยู่ยิ่งเราใช้เวลาด้วยกัน ผมยิ่งรู้สึกกับคุณ คุณอาจไม่รู้แต่บางครั้งผมซ่อนความชื่นชมที่มีต่อคุณไม่ได้ ตอนนี้เหมือนฝัน คำพูดของเขาทำให้ฉันประหลาดใจ แต่ก็กระตุ้นอะไรบางอย่างในตัวฉัน แกรี่ไม่ละสายตา สายตาของเขาจับจ้องฉันด้วยความจริงใจและ passion ที่ทำให้ฉันหลงใหล ผมต้องตื่นเช้าเพื่อไปซ่อมรถเขาพูดต่อ เหมือนพยายามโน้มน้าวตัวเอง แต่สายตาเขาไม่ขยับเลย แต่ตอนนี้ผมละสายตาจากคุณไม่ได้ คาเมน ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน หัวใจฉันเต้นแรง ในตอนนั้นฉันขยับไปที่ขอบเตียง นั่งลงบนเก้าอี้ตรงหน้าเขา สายตาจับจ้องเขา พลังระหว่างเรเข้มข้นไม่ต้องใช้คำพูด เรานั่งเงียบกันครู่หนึ่ง ก่อนที่ฉันจะเม้มปากเล็กน้อยและจ้องเขา แกรี่ฉันพูดช้าๆ น้ำเสียงมีความอยากรู้และคำถาม เรากำลังพูดถึงเรื่องเดียวกันหรือเปล่า สายตาของแกรี่เข้มขึ้น เหมือนเขาอยากสัมผัสช่วงเวลานี้ผ่านความรู้สึก เขาไม่ตอบแต่สายตาของเขาบอกทุกอย่าง และนั่นคือตอนที่ฉันรู้ว่าไม่มีทางหันหลังกลับ ขณะที่ฉันจ้องตาเขา ความกล้าและความปรารถนาที่ควบคุมไม่ได้พุ่งขึ้นในตัวฉัน ความลังเลและ passion ในสายตาของเขา ยิ่งผลักฉันให้ก้าวไปข้างหน้า ฉันสูดหายใจลึกเริ่มพูดอีกครั้ง น้ำเสียงสงบแต่หนักแน่นดึงความสนใจของเขา ตอนที่ฉันเข้ามาในห้องแกหลับอยู่ เสื้อคลุมแกเปิดนิดหน่อย และฉันละสายตาจากแกไม่ได้ มันทำให้ฉันรู้สึกมากกว่าที่คาด เราไม่สามารถหนีความรู้สึกนี้ได้ เราทั้งคู่รู้ดี เมื่อคำพูดของฉันลอยอยู่ในอากาศ ฉันก้าวไปข้างหน้าและยืนขึ้นช้าๆ สายตาเขาตามทุกการเคลื่อนไหวของฉัน ลมหายใจของเขาเร็วขึ้น ฉันยั้งความตื่นเต้นในตัวไม่ได้ นิ้วของฉันเอื้อมไปที่เชือกชุดเดรส เมื่อฉันค่อยๆคลายมัน ฉันได้ยินการเปลี่ยนแปลงในลมหายใจของเขา ฉันคิดว่าฉันพูดเสียงลดลงเป็นกระซิบ เราต้องทำให้มันเท่ากันแกรรี่ ฉันค่อยๆรูดซิปด้านหลังชุด ผ้าลื่นไหลลงจากไหล่ลงสู่พื้น ลมเย็นที่สัมผัสผิว ยิ่งทำให้ความร้อนในตัวฉันลุกโชน สายตาของเขาบอกทุกอย่าง ความประหลาดใจความชื่นชม และแรงดึงที่เขาต้านไม่ได้ ความเงียบระหว่างเราเหมือนเป็นสายสัมพันธ์ ลมหายใจของเราผสานกัน โดยไม่ขาดการสบตาฉันก้าวไปหาเขาอีกก้าว ตอนนี้ฉันพูดเสียงต่ำ เราจะดูว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องเดียวกันจริงๆ สายตาของแกรรี่จับจ้องฉัน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยไฟ จู่ๆเขาลุกขึ้นไม่ละสายตาจากฉัน และเปิดไฟห้อง แสงนวลนวลเต็มห้องขณะที่เขาเดินไปล็อกประตู หัวใจฉันเต้นแรง ในตอนนั้นโลกทั้งใบเหมือนช้าลง เหลือแค่เราสองคน เมื่อเขาก้าวมาหาฉันลมหายใจของฉันเร็วขึ้น เขาเหมือนพยายามอ่านสายตาฉัน แต่ก็ตระหนักถึงแรงดึงที่เงียบงันระหว่างเรา เมื่อเขาเข้าใกล้มือของเขาสัมผัสเอวของฉัน ความอบอุ่นจากสัมผัสเหมือนกระแสไฟฟ้า โดยไม่พูดอะไรเขาโน้มตัวเข้ามา สายตาตกลงที่ริมฝีปากของฉัน ฉันไม่ขัดข้องฉันทำไม่ได้ ทุกอย่างรู้สึกเป็นธรรมชาติเหมือนมันต้องเกิดขึ้น เมื่อริมฝีปากของเขาแตะของฉัน ความตึงเครียดทั้งหมดละลายหายไป จูบของเขาช้าๆสำรวจแต่เต็มไปด้วย passion ที่ไม่อาจปฏิเสธ มือของฉันสัญชาตญาณเอื้อมไปที่ไหล่ของเขา สัมผัสความแข็งแกร่งและความอบอุ่น ช่องว่างระหว่างเราหายไป ลมหายใจของเราผสานกัน ช่วงเวลานั้นเหมือนการระเบิดของอารมณ์ที่ไม่ได้พูดออกมา ความเยาว์วัยและพลังของแกรรี่ปะทะกับความลึกของ passion ที่ฉันเก็บไว้ มันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง ทั้งน่ากลัวและน่าตื่นเต้น คืนนั้นเราไม่ซ่อนสิ่งที่รู้สึกต่อกันอีกต่อไป ฉันปล่อยตัวเองลงบนเตียง ร่างกายเหนื่อยล้าแต่ใจยังว้าวุ่น ลมหายใจของฉันยังไม่สม่ำเสมอ เท้าของฉันสัมผัสผ้าชุดเดรสที่ตกอยู่บนพื้น ฉันรู้สึกถึงสายตาของแกรรี่ พลังเงียบๆที่แผ่ออกมาจากเขา ครู่ต่อมาเขาก้มลงหยิบชุดเดรส นิ้วของเขาแตะเบาๆตรงที่เท้าฉันเคยอยู่ การกระทำง่ายๆนั้นยังจุดประกายในตัวฉัน ขณะที่เขาถือชุดเดรสเขามีความลังเลแวบหนึ่ง ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่น เขาวางชุดเดรสไว้ข้างๆ มือของเขาเคลื่อนไปที่ขอบเตียง เขาค่อยๆปีนขึ้นมาบนที่นอน การเคลื่อนไหวระมัดระวังและตั้งใจ เมื่อเขาเข้าใกล้ใบหน้าของเขาแสดงความรู้สึก ทั้งตื่นเต้นและดึงดูด ขณะที่ฉันนอนอยู่อีกด้านของเตียง ฉันรู้สึกถึงความใกล้ชิดของแกรรี่ หัวใจฉันเต้นแรงลมหายใจลึกขึ้น เมื่อเห็นเขาโน้มตัวมา ฉันรู้ว่าระยะห่างระหว่างเราแทบหายไป ทุกอย่างเหมือนถึงจุดแตกหัก ไม่มีทางหันหลังกลับ สิ่งที่ฉันรู้สึกในตอนนั้นล้นหลาม ทั้งเจ็บปวดและตื่นเต้น ฉันเงยมองเพดานและเห็นใบหน้าของแกรี่ ฉันหลงใหลในวิธีที่เขาเสยผมจากหน้าผาก ฉันเห็นในสายตาของเขาว่าแกรี่รู้สึกอย่างไร เขาแดงตื่นเต้นและมีความสุขมาก ฉันเห็นว่าเขาทำทุกอย่างด้วย passion และฉันประทับใจกับวิธีที่เขาหายใจหอบ แกรี่เร่งอารมณ์ของฉัน จนฉันดีใจที่รถพัง ผมจะไม่มีวันลืมโรงแรมนี้แกรี่พูด น้ำเสียงสั่นคำพูดแต่ละคำหนักหน่วง สายตาของเขาจับจ้องฉัน แต่มือของเขาสั่นเล็กน้อย ร่างกายของเขาเกร็งกล้ามเนื้อขยับ ทุกการเคลื่อนไหวระมัดระวังและแม่นยำ เหมือนเขาต้องการเก็บความทรงจำนี้ไว้ ผมไม่อยากให้พ่อขายรถแล้วเขาเสริม หลังจากนั้นเขาปล่อยตัวลงข้างฉัน หลับตาโดยไม่พูดอะไร และรอให้ลมหายใจฟื้นคืน ฉันเหนื่อยล้าแม้แต่พูดสักคำก็ไม่มีแรง ขาของฉันกระตุกไม่หยุด และฉันไม่รู้ตัวเลยว่าหลับไปตอนไหน เช้าวันต่อมาแกรี่กลับมาพร้อมรถที่ซ่อมเสร็จ บอกว่าเราต้องไปรับโลแกนและไปเมือง ขณะอยู่บนถนนฉันเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด และอารมณ์ผสมปนเป แต่ในขณะเดียวกันก็มีความตื่นเต้นในตัวฉัน เมื่อมองแกรี่สายตาเขาการกระทำของเขา ทุกอย่างเกี่ยวกับเขากระทบใจฉัน ทุกอย่างซับซ้อนแต่ฉันยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันตัดสินใจไม่ได้ระหว่างคำถามในใจและความตื่นเต้น มีสิ่งเดียวที่ฉันรู้แน่ การเดินทางครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของทุกอย่าง ถ้าคุณมาถึงตรงนี้ฉันรู้ว่าเรื่องของฉันทำให้คุณตื่นเต้น อย่าพลาดเรื่องต่อไปกดติดตามเปิดแจ้งเตือน และเข้าร่วมกับเราโดยคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ รอฟังความคิดเห็นของคุณอยู่นะ